ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่พี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่เลยนะครับเป็นกิจกรรมชุดคาบูกินั่นเองนะครับตอนนี้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้พี่มีสูตรลับนะครับที่จะพามาสุ่มนะครับแบบงบน้อยๆแบบไม่มีเพชรเยอะ แบบออกง่ายๆเลยนะครับในส่วนคลิปนี้จะหมดกี่เพชรนะครับออกง่ายจริงหรือเปล่านะครับคลิปนี้ต้องดูให้จบนะครับผมใครดูไม่จบเดี๋ยวจะไม่เข้าใจสูตรนั่นเองครับสูตรนี้บอกเลยว่าการันตีออกง่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่านะครับผมอันนี้บวกดวงน้องๆด้วยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับโอเคนะครับก่อนจะไปดูในส่วนชุดคาบูกินะครับก็มีในส่วนกิจกรรมนะครับกิจกรรม Free Fire World Series ของฟรีเยอะแยะมากมายเลยที่เข้าอัปเดตมาล่าสุดเลยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเลยนะครับผมในส่วน Free Fire World Series นั่นเองนะครับวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับก็เป็นกิจกรรมเชียร์ไทยใส่เต็มนั่นเองนะครับลุ้นรับนะครับผมอ่าตั๋วนะครับผมตั๋ว Diamond Royale นั่นเองนะครับสูงสุด หก ใบเลยนะครับผมแล้วก็ ในส่วนพรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมทีเด็ดเลยครับเป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาลุ้นรับเพชร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรแล้วก็ตั๋ว Diamond Royale อีกนะครับสูงสุด สิบแปด ใบเลยนะครับผมใครที่มีรหัสไก่อย่าเพิ่งเข้าเล่นนะครับย้ำว่าอย่าเพิ่งเข้าเล่นนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะ ไม่ได้ในส่วนไม่ได้ลุ้นในส่วนเพชร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับพิเศษเลยนะครับอยู่ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีภายในเกมนะครับรับท่าทางฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับเป็นท่าทางชูถ้วยรับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยแล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับล็อกอินในส่วนตรงนี้เลยรับกระเป๋าแล้วก็สัญลักษณ์แอนดูล่างสองนั่นเองนะครับรับไปฟรีๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนบัตรสร้างห้องฟรีๆเนี่ยก็น้องๆคงรู้กันไปแล้วแหละนะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้ก็คือสังหารนะครับอ่าเท่าไหร่วะสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ คิวนะครับก็รับไปทั้งหมดเลยนะครับรวมระเบิดด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ล่าสุดด้วยนะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูนะอยู่เอ้ยเข้าไปตรงร้านค้านี้ก่อนนะครับผมก็ มาในส่วนนี้เลยนะครับพี่จะพามาดูนะครับ อ่านี่นะครับเป็นกิจกรรมชุดแก๊งมาเฟียสั่งลุยนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้มาสุ่มรีบเลยนะครับก็จะเป็นชุดนี้เลยอ่าเซตของผู้หญิงนะครับแล้วก็มีในส่วนเซตผู้ชายด้วยเป็นชุดนี้นี่เซตบิ๊กไนท์นั่นเองนะครับอย่างเท่อย่างแรงนะครับเหมือนเสื้อกันหนาวเลยนะครับผมเออแล้วก็มีลูกกระสุนข้างล่างแหมเหมือนเป็นลูกซองอ่ะเออนะครับโคตรแจ่มนะครับบอกเลยแล้วก็ชุดผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นเหมือน เหมือนเอ่อขนนกนะครับตรงคอเสื้อนั่นเองนะครับเป็นเสื้อแบบมีลวดลายสีทองลายมังกรนะครับผมนี่นะครับอย่างเท่อย่างแจ่มนะครับใครที่อยากได้ก็มาลองสุ่มกันดูนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เดี๋ยวพี่ขอลองสักหนึ่งครั้งน่าจะได้โทเค็นนะ น่าจะได้โทเค็น เฮ้ยได้หมวก ได้หมวกซ้ำเฉยเพราะว่าพี่มีแล้วไงดูเดี๋ยชุดนี้พี่มีแล้วนะครับเนี่ยชุดเนี่ยโอ้โหเกิน <laughs> โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับใครที่อยากได้ก็มาลองสุ่มกันดูนะสำหรับกิจกรรมนี้เนาะแล้วก็ อีกกิจกรรมนึงนะครับเป็นกิจกรรมนะครับผมปืนใหม่ใส่เต็ม max นั่นเองก็จะเป็นปืนเวกเตอร์ตัวนี้เลยนะครับค่า stat ก็อยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ ค่า stat ค่า stat อ่ะไม่เป็นไรนะครับแล้วก็มีในส่วนลูกซองรัวนะครับนี่นะครับค่า stat ก็คือระยะบวกหนึ่งความเร็ว reload ลบหนึ่งนะครับแล้วก็ magazine บวกหนึ่งนั่นเองส่วนปืนตัวนี้นะครับเวกเตอร์ก็คือนะครับบวกระยะสองนะครับผมแล้วก็ magazine บวกหนึ่งนะครับลบแม่นยำนั่นเองนะก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวใครที่ชอบก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับเห็นว่าออก สองถึงสามพัน เพชรก็อันนี้อยู่ที่ดวงน้องๆด้วยนะครับผมแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับนะครับสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดแล้วก็ในส่วนกิจกรรมตรงนี้นะครับนี่นะครับผมอ่าในส่วนกิจกรรม เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอส สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ Free Fire World Series นั่นเองครับตอนนี้ก็ได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับความคืบหน้าทุกเซิร์ฟทั่วโลกนะครับผมนี่ก็สะสมช่วยกันให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเพื่อจะมาปลดล็อกในตรงนี้ครับผมนี่ปลดล็อกตรงนี้นี่นี่นี่แลกเปลี่ยนตรงนี้ก็คือปลดล็อกปลุกพลังนั่นเองนะครับเราจะสามารถแลกชุดนะครับนักแข่งหญิงได้นั่นเองนะครับนี่นะครับผมต้องได้ปลดล็อกก่อนนะครับถ้าไม่ปลดล็อกก็คือไม่ได้นั่นเองนะครับตอนนี้ก็คือให้น้องๆเนี่ย รีบเก็บสะสมโทเค็นให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองหรือว่าใครต้องการแลกพวกตั๋วพวกรูปแบนเนอร์ต่างๆก็แลกไปก่อนได้เลยนะครับประมาณนี้เลยเนาะอ่ะโอเคนะครับไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับคลิปนี้แล้วก็มีเช็คอินใครที่ยังไม่ได้เช็คอินเนี่ยรีบมากดเช็คอินเลยนะครับในส่วนนี้นะครับเช็คอินลุ้นรับอ่า skyboard ฟรีๆเลยนะครับนี่อย่างเท่สีสันโคตรเอาพี่กดยังชอบเลยเนี่ย <laughs> สีสันโคตรเอาแล้วก็ในส่วนวันที่ยี่สิบเก้านะครับ login ในส่วนรับในส่วนกระเป๋าแล้วก็เป็นสัญลักษณ์นะครับปลุกพลังของแอนดูร่างสองนั่นเองนะครับนะครับผม <laughs> ก็จะประมาณนี้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปสุ่มนะครับบอกสูตรกันนะครับสำหรับชุดคาบูกินั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปสุ่มกันดูเลยเป็นสูตรอะไรห้ามพลาดเลยนะครับห้ามพลาดแม้แต่วิเดียวเลยนะครับเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูกันเลยนะครับสำหรับเว็บนี้มาเริ่มไปดูกันเลยนะครับผมมาดูซิว่าจะออกรางวัลใหญ่หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หนึ่งพันแปดร้อยเพชรเจ็ดแค่ เฮ้ยได้จริงยินดีด้วยคุณได้รับ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรโอ้โห ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับน้องๆเออใครที่อยากสุ่มเว็บนี้นะครับลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยเข้ามาที่แรกให้เรากดที่เติมเงินนะครับแล้วก็กดที่ซอง wallet ของขวัญสีแดงๆตรงนี้เลยแล้วก็กดคำที่กดคำว่านะครับผมวิธีการเติมเครดิตนั่นเองปุ่มฟ้าตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีวิธีการเติมนะครับน้องๆก็ดูรายละเอียดตามนี้เลยนะครับผมเติมผ่าน แอปนะครับ wallet นั่นเองนะครับง่ายๆเลยใครจะเติมหนึ่งร้อย ห้าร้อย หนึ่งพันได้หมดเลยมาสุ่มออกง่ายแน่นอนสุ่มเพชรแบบพี่ออกง่ายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับช่อง brees Channel การันตีเลยครับลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับโอเคนะครับกิจกรรมก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นกิจกรรมตำนานอสูรร้ายคืนชีพนั่นเองนะครับนี้นะครับก็จะมีแบบธรรมดาแล้วก็ พิเศษนั่นเองนะครับมาทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า จะออกง่ายหรือออกยากนะครับสูตรพี่เหมือนเดิมครับผมกดย้ำที่ อ่าชุดคาบุกินั่นเองนะครับนี่แล้วก็หินนำโชคคือกดฟรีนะครับอ่าเพิ่มโอกาสแจ็คพอตสูงสุด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรากดไปเลยนะครับฟรีหนึ่งครั้ง เฮ้ยมีโอกาสมากซะด้วยกดย้ำๆไปนะครับไป ไปที่ห้าสิบเก้าเพชรไปครับผม ไปครั้งเดียวโอ้โห เกิน ไป ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยใส่หินนำโชคไป ปึ๊บ เฮ้ยโอกาสมาอีกแล้วไป ปึ๊บ นี่ออกยากจังวะ เหลือเจ็ดร้อยโอ้โหเอาสิวะลองดูสิ มันจะเป็นยังไงมา โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย ท่าทาง อืม อืมอืม อืม อืม โอ้โห สุดเกินจะหมดแล้วเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ครั้งสุดท้าย โอ้โห เป็นไงล่ะครับผมสุดไหมครับผมนี่ เป็นไงล่ะครับผม ห้าพัน เพชรเน้นๆโอ้โหสุดเกินนะครับผม สุด จัด ประหลัดบอกนะครับผมโอ้โหแพ็กเกจดูชุด ไม่ได้สักชุดดูซ้ำไป สองสาม รอบโอ้โห สุดจัด ก็จะมาให้เลยสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับผมก็ใครที่มีเพชรเยอะก็มาสุ่มกันดูนะครับพี่ก็โอ้โหโคตรเกลือนะครับผมโคตรเกลือเลยบอกคำเดียวว่าโคตรเกลือนะครับแล้วก็ตอนนี้กิจกรรมทายผลก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็อย่าลืมมาทายกันด้วยนะครับนี่ก็จะมีเลือกหนึ่งแมตช์สองแมตช์สามแมตช์นะครับนี่ก็จะมีแอนดูทายด้วยนะครับเราก็จะทายตรงข้ามแอนดูนั่นเองทายซ้ำไม่ได้นะครับเห็นไหมอ่าเราต้องทายแบบว่า ไม่ใช่ทีมเดียวกันกับแอนดูนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับชุดคาบุกินั่นเองใครที่มีเพชรก็มาสุ่มมาดูพี่หมดไป ห้าพัน เพชรเลยนะ ห้าพัน หกพัน เพชรเลยนะก็คิดเอานะครับก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับผม